ครับนะด้านนี้เลยนะครับเพราะรอบนี้รอบสิบหกทีมรวมน็อกเอาท์
อ่า เอาแล้วครับ
สิบ แมตช์สุดท้ายของสิบสองปีด้านนี้เลยนะครับสิบสองปีอ่า อ่าแต่กี้อุตส่าห์บอกพี่เต๋าเตรียมเตรียมแล้วล่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวต่ออีกคู่หนึ่งครับพี่เต๋า นะประชาชนจะได้ตรง ตามโปรแกรมเป๊ะ ครับ รอบสิบหกทีมสุดท้ายของประชาชนนะครับน็อกเอาท์เสมอลูกโทษ อ่าพร้อมลงสนามได้เลยครับอบตหนองบัวกับคุยป้อมครับ ฟุตบอลสนามฟุตบอลกลางพยายามนะครับเพราะนั้นเล่นแล้วพยายามอย่าเอาไป วอร์ม พอเวลาแข่งจะหายากครับ เดี๋ยวรวมเพื่อนกับสิบอุเสาสนามสีเขียวเลยนะครับต่อจากคู่นี้ ตามคู่เลยนะครับตามคู่เลย ทีมไหนมาช้าก็บายเลยนะครับเพราะเวลามันตรงกันหมดเลย
ตามประสิทธิ์ผมหารายชื่อสิบสองปีไม่เจอเลยเนี่ยหายไปไหนหมดทั้งปึกเลย
นะ มันมัน มัน ทำไมเจอภาคประชาชนเลยครับ
ใคร ใครหยิบไปเนี่ยใครหยิบไปเนี่ย
แกคนเดียวแหละ
เมื่อกี้ผมว่าผมยังเห็นอยู่นะ
อยู่ข้างล่างไหม
นั่นแหละดิแกบอกว่าเห็นก็ต้องตรง
ข้างล่างไหม
ล่างเลย
นั้นเลย ล่วงครับล่วง <laughs> อ่าประชาชนลงเลยนะครับเพราะว่ามันมันต้องเป๊ะ เดี๋ยวเวลานะครับเรื่องเวลาครับมันมีลูกโทษบางคู่ได้ คุยป้อมอบตหนองหัววัวครับ อ๋อสายบีสายบีสิบปีใช่ไหมครับ ดารานุกูลบี บึงมานเทศบาลโอ้คะแนนเท่ากันเลย อ่าบึงมานบึงมานสิบปีครับจับฉลากกับเขา ประชาชน คุยป้อมกับ ครับอบตหนองหัววัวครับลงสนามพร้อม อ่าตัวแทนของกรุณานุกูลพร้อมแล้ว บึงมานเทศบาลครับ
ได้นั่งลงนั่งลง
มี
มึงก็นั่งลง
<laughs> โอ้สามที่ไม่พอกันหมดเลยแล้วแต่
สนามธงสีเขียว
มือใครแม่นหนูใส่คาถาก่อน
เดี๋ยวให้จบ
เออ
ครึ่งจบครึ่งนี้ก่อนค่อยไปหันไปประชาชน ให้
หาเจอไหมโกเมนหาเจอไหม
เจอแล้วเจอแล้วรายชื่อ เป็นปัญหามาก ไม่มีใครช่วยหารายชื่อ ปรับโอ้ยคุยป้อมไปได้ไหม คุยป้อม อนุบาลไทยงามหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนี่คุณวิวัฒน์ คูนาเอกครับ รู้สึกยังไม่ได้บันทึกเลยฮะ ไปได้ไหมตรงนี้ หมายเลขแปดอนุบาลไทยงาม หมายเลข ปานวัฒน์ยอดสุทธิ
อบตเอ้ยสกาดอยู่ไว้ครับสกาดขับแผนเด็กหน่อยเร็วสกาด สิบปีจับฉลาก
สนาม สนามธงสีส้มกำลังจะเริ่ม รอบสิบหกทีมครับคุยป้อมสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงอบตหนองหัววัว
อ่า
ทางฝั่งนี้ก่อนนะถ่ายมาครึ่งแล้วเดี๋ยวถ่ายจบก่อนค่อยหันไปข้างหลัง
อ้าวผมมาจับเลย เทศบาลครับขอเทศบาลสิบปีหนึ่งคนครับโอ้มาแล้ว เออ อ่ะเออนี่กรุณานุกูลมาแล้วเทศบาลมายังครับ ครับกรุณานุกูลเอาจับลำดับก่อนเออเดี๋ยวเอาไปทราบก่อน
มาดูสนามนี้กันต่อครับกำลังบันทึกภาพอยู่ ให้หนูไปเร็วๆบังกล้องบังกล้อง
ลบลบ
บังกล้อง
ตัวก็ดำยังจะเข้ากล้องอีก
อนุบาลไทรงาม โอ้โหลูกนี้ผู้สาประตูรับไม่ได้ครับคุยป้อม พัชรพงศ์พอดีรับเปิดมา เจอกับพยานนท์ผันเปลี่ยนเปิดมา ให้กับปนวัฒน์ยอดสุทธิปนวัฒน์พลิกมาได้ไหมปนวัฒน์ไม่ได้ครับ ของอนุบาลไทรงาม ผู้สาประตูส่งคืนหลัง ทันไหมไม่ทันครับออกเส้นหลัง โอ้โหลูกนี้หมายเลขเก้า ธีรพงษ์อ่อนละมูลครับ ธีรพงษ์ล็อกหลบไปได้ เอาละครับอนุบาลไทรงามเอ สีทองครับสีน้ำเงินคุยป้อมครับ ลงพร้อมกันทั้งทีมพี่ทีมน้องรุ่นประชาชนทีมพี่กำลังลงรอบสิบหกทีมอยู่ครับ โอ้โหนี่เปิดครับอนุบาลไทรงาม หมายเลขสิบไปได้ไหมกิติพรหมอินทร์ครับ กิติเอาคืนให้กิติทีไม่ทันครับ
เฮ้ย ตัวก็เตี้ยจะบังกล้องอีก
โอ้โหลูกนี้ <laughs> คุยป้อมแม่บล็อกไว้อยู่ครับหมายเลขสิบแปดธนบุญ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่อนน้อม
เอ๊ะแต่กันเด็กนี่
โอ้ย โดนบุกอนุบาลไทรงามแม่ตักไม่เข้าครับติดบล็อกผู้ตัดสิน สุภาพรถมทองชี้ไปที่มุมธงให้ทางฝั่ง ไทรงามอนุบาลไทรงามนะ สีทองได้แต่มุมครับ
สิบสองปีรู้ผลไป A B C แล้วครับ
กิติพรหมอินทร์ครับจะเป็นผู้เปิดลงมุมลูกนี้ขึ้นมา
ยังกลับบ้านไม่ได้นะครับทีมที่เข้ารอบต้องเตะรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยนะครับสิบสองปีดูโปรแกรมดีๆ
อ๋อโดนเคลียร์ออกมาลูกนี้ ได้ไหม อนุบาลไทรงามหาบอลหนีออกมาด้านข้างล็อกมาติด เอาติดบล็อกใครถึงก่อนครับประตูถึงก่อนครับลูกนี้เจริญพรหมเกตเตะเปิดยาวเลยครับ ของหลังฝั่งโน้นปล่อยออกครับลูกนี้ ณรงค์พลวันเน่ อันนี้ก็เล่นกันสนุกเลยครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวหมดครึ่งนี้ก็จะไปกลับไปถ่ายประชาชนแล้วครับ เอาลูกนี้ เด็กไม่ค่อยได้บันทึกเท่าไหร่ หมายเลขเก้านั่นแหละครับธีรพงษ์อ่อนละมูล โดนทำฟาวล์ ฟรีคิกของทางฝั่งทีม อนุบาลไทรงามครับกิติพรหมอินทร์ครับหมายเลขสิบ เรียกผู้ดูแลทีมลงไป ฟรีคิกของทางฝั่ง อนุบาลไทรงามเอครับสีทอง หมายเลขเจ็ด ดุลยรัตน์ คูนาเอก จะเล่นลูกนี้ขึ้นไป เอกมุมของทางฝั่ง โน้นนะ เข้ามือผู้รักษาประตูของทางฝั่งคุยป้อมครับ คุยป้อมสิบสองปี ถ่ายทีมพี่มาเยอะถ่ายทีมน้องมั่ง บันทึก เอาหมายเลขสิบไปได้ไหมกิติคมยิงมุมแคบโอ้โห เฉียดไปครับผู้ตัดสิน สุภาพรสงทองชี้ที่มุมตรงให้ทางฝั่งทีม อนุบาลไทรงามได้เป็นลูกเตะมุมครับ ฝั่งนู้นก็สู้กันสนุกแล้วครับ คุยป้อม บอลมันทั้งสองสนามครับ โอ้โหมงห้ามคาเลยครับบุรีดุลยรัตน์คูนาเอก เริ่มเกมใหม่ครับคุยป้อมทีมสิบสองปี เอาลูกเลยมาหมดใครถึงก่อนครับ อ่าเล่นนะ เดินตัวผู้เล่นของคุยป้อมออกได้ทุ่มครับ ปนรัตน์ยอดสุทธิทุ่มไป อ้าวชยานนท์พันเปี่ยมอ่าประกาศไปก็ ผู้ตัดสินสุภาพรสมทองขอให้มีหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกอ่ารุ่นสิบสองปีสนามธงสีเขียวผลปรากฏว่าเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสีทองอนุบาลไทรงามเอและก็สีเขียวคุยป้อม ท้าคู่เดี๋ยวชมครึ่งหลังกันต่อ